ในการหว่านนาหว่านน้ำตมผมบอกแล้วว่าการหว่านเนี่ยมีความสำคัญมาก แต่ปัจจุบันนี้แรงงานหายากครับไม่หาได้อย่างเดียวแรงงานมีฝีมือในการหาหายากเราก็เลยหันมาใช้เครื่องจักรกลแทนนะครับ เพื่อให้หว่านรวดเร็วหว่านได้เสมอเราก็คิดว่าเออใช้เครื่องหว่านก็จะดีครับเครื่องที่ผมสะพายอยู่นี่เป็นเครื่องหว่านนะครับเอาดัดแปลงมาเดิมทีเป็นเครื่องเกษตรกรก็เอาเครื่องพ่นยานะครับแบบที่เรียกว่าเป็น Airbus นะครับเอามาดัดแปลงหว่านข้าวตอนนี้ก็มีคนคิดเครื่อง สำหรับการหว่านข้าวมานะครับมาทดแทนแรงงานที่หายากมีฝีมือหายากนะครับใช้เครื่องในการหว่านครับเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินใส่ข้าวลงไปแล้วก็ทำการ เดินอย่างเดียวเลยครับสายนะครับฉีด นะครับก็
สาม
อันนี้เป็นเครื่องหว่านนะครับเป็นเครื่องหว่านที่พัฒนาจริงๆแล้วเดิมทีเป็นเครื่องพ่นยานะครับอันนี้ก็เป็น ถังใส่ ใส่เมล็ดพันธุ์นะครับ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่งอกนิดหน่อยนะครับอย่าให้งอกเยอะถ้างอกเยอะมันจะติดนะครับปล่อยลงมานะครับมันจะผ่านลิ้นตัวหนึ่งโดยมีคันโยกอันใหญ่นี่เป็นตัวบังคับให้ข้าวลงมากลงน้อยนะครับจากนั้นก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซินหนึ่งเครื่องนะครับเครื่องยนต์เบนซินก็จะหมุนหมุน พัดลมนะครับที่เป็นอ่าพัดลมแบบอ่า centrifugal หรือเป็นแบบที่เราเรียกว่าเป็นหอยโข่งนะครับก็จะทำการหมุนเป่าลมออกมานะครับพอเป่าลมออกมา พอเราเปิด เปิดช่องให้ลม อ่าให้ข้าวร่วงมาลมก็จะดันข้าวพ่นออกไปข้างหน้านะครับทีนี้มันจะพ่นแรงหรือไม่แรงก็อยู่ที่เร่งเครื่องนะครับเร่งเครื่องมาก ก็จะพ่นแรงนะครับ พ่นแรงไปไกลข้าวก็จะบางข้าวบางก็ต้องบังคับให้ข้าวลงเยอะขึ้นเปิดช่องให้ข้าวลงเยอะทำยังไงก็ได้จะเดินเร็วเดินช้าพ่นเร็วพ่นช้ายังไงก็ได้คนพ่นคนพ่นก็ต้องใช้ความฝีมือเหมือนกันนะครับต้องดูว่า มันจะข้าวออกไปแค่ไหนความสำคัญอยู่ที่ว่าข้าวบนพื้นได้ตาม concept ไหมเรียงเท่ากันนะครับกระจายเท่าๆกันแล้วก็ โตขึ้นมาเท่ากันสามารถคุมวัชพืชออกหนึ่งต้นหนึ่งรวงได้นะครับอันนี้คือ concept นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงครับ เครื่องป้าบเข้าไปครับเอาแล้วครับเริ่มต้นจากขอบแปลงนะครับแล้วก็ต้อง test นะครับข้าวก็ดูนะครับจะมีเห็นละอองข้าวออกมาแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับร่วงตามน้ำเลยครับเห็นไหมครับอ่าเขาต้องมองดูนะครับว่ามันโอ้โหมันร่วงเท่าๆกันไหมครับ มันร่วงเท่าๆกันไหมครับตอนนี้ครับต้องพยายามหว่านให้เท่าๆกันครับ หว่านให้เท่าๆกันครับอ่า อ่าถ้าเม็ดลงมากเดินไวมากก็ต้องเร่งเครื่อง นะครับแล้วก็เดินให้ให้ให้ช้าลงนะครับ อันนี้ครับคือความสม่ำเสมอจะสำคัญมากสำหรับตรงนี้ครับตัวนี้จะช่วยทำให้งานไวขึ้นใช้ฝีมือน้อยลงนะครับไม่ต้องออกแรงเหวี่ยงนะครับแล้วก็ได้เป็นนาหว่านน้ำตมนะครับว่ามีการประยุกต์พัฒนาเครื่องมือเข้ามาใช้ในการหว่านน้ำตมครับ
สาม
อันนี้ก็เป็นกระบวนการหว่านน้ำตมนะครับ ก็คือ เอาเครื่องจักรกลเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ แต่ยังคง concept เดิมครับ คือต้องหว่านให้เสมอหว่านให้เร็วนะครับ แล้วก็ควบคุมวัชพืชได้นะครับ ถ้าหว่านถ้าคนใช้เครื่องก็ต้องมีการฝึกเล็กน้อยนะครับ ถ้าหว่านแล้วไม่งอกแต่พอต้องงอกมันจะรู้เลยนะครับ ว่าคนฝีมือดีไม่ฝีมือดีนะครับ อันนี้ก็ประหยัดนะครับ ลดข้อจำกัดในเรื่องของ ความสามารถของแรงงานกับ ประสบการณ์ของแรงงานนะครับ ก็คือมองดูอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้แล้วก็ปรับเครื่องได้ครับ โอเคทีนี้มันเครื่อง
เมื่อกี้มองไม่เห็นปุ่ม <laughs> เมื่อกี้มองไม่เห็นปุ่ม
เครื่องเครื่องอาจารย์ก่อนดีไหม
เครื่องเสียต้องเราโอกำลังมาแล้วครับ
เดี๋ยวดู
ของผมนี่
ทำไมโอตัวจริงเหรอคุณตัวปลอมเหรอ
มันไม่ได้หยอดเป็นหลุมนะอาจารย์มันโรยเป็นต่อกันเป็นแถวนะครับ
แล้ว concept มันคืออะไรอาจารย์ มันคือนาหว่านน้ำตมแบบเป็นแถวใช่ไหม
โรย ใช่ครับโรยเป็นแถวไป concept มันก็คือเราจะประหยัดเมล็ดพันธุ์ถ้าหว่านน้ำตมเนี่ยสมมติว่าเราใช้ประมาณไร่หนึ่งสามสิบกิโลแต่นั้นใช้ประมาณสิบกิโลต่อไร่
อ่า
ลด
อันนี้ก็คือเพิ่ม population เหมือนกันถูกไหมให้
ครับ
ให้แตกกอป่ะอันนี้
ให้อันนี้แตกกอครับอันนี้เอาจำนวนต้น
แน่นด้วยแน่นด้วยแตกกอด้วยเป็นระเบียบเป็นแถวคล้ายๆไปกึ่งมันกึ่งนาดำมากกว่ากึ่งนาหวานป่ะ
อันนั้นใช่ ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
อันนั้นคือวัตถุประสงค์คือ
หรือมันกึ่งนาหวานมากกว่านาดำ
มันกึ่งนาดำมากกว่านาหวานอาจารย์เพราะว่าเป็นแถวสามารถที่จะเข้าไปดูแลรักษาได้ง่ายนะครับเช่นไปถอนวัชพืชป้องกันเรื่องของโรค
อืม
นะครับที่จะมากับข้าวที่มันเกิด
เมื่อกี้จบไปแล้วนะคะจบไปแล้วใช่ไหม
แน่นๆ ถ้าเป็นแถวเนี่ย มีโรคโค โรคก็
จบแล้วอะปิดเลยหนึ่งเครื่อง
จะเข้าได้น้อยลงแมลงอาศัยก็น้อยลงเพราะแสงส่อง
หนึ่งเครื่องปิดแล้วนะคะ
ครับ
อาจารย์คะเมื่อกี้จบไปแล้วนะคะ
จบแล้วก็ปิดคอร์สเลยครับขึ้น